ฐานข้อมูล IEEE นะคะ เข้าจากหน้าเว็บสำนักวิทยาบริการไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์ค่ะ เลื่อนลงมาเล็กน้อยนะคะ จะพบกับ IEEE Electronic Library นะคะ คลิกเลยค่ะ สำหรับฐานนี้นะคะ ก็เป็นฐานที่เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ อิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ อาจจะมีช่องการสืบค้นแบบ Basic Search แล้วก็ยังมีการสืบค้นแบบไล่เรียงตามประเภทของทรัพยากรแบบ Browse นะคะแล้วใส่ keyword ลงไปในช่อง Basic Search เลยค่ะ จากนั้นคลิก Search นะคะ ระบบก็จะประมวลผลลัพธ์นะคะ มีการแสดงรายการนะคะ มีการแสดงรายการโดยการแบ่งแยกประเภทนะคะ เราก็เลือกประเภทที่เราต้องการกดที่ Apply ค่ะ ก็จะปรากฏรายการต่างๆ ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็น Open Access Only นะคะ หรือว่าเอกสารฉบับเต็มค่ะ แล้วก็เลือกช่วงปีที่เราสนใจนะคะ ปีคศนั่นเอง จะพิมพ์หรือจะเลื่อนที่กราฟตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกที่ Apply ค่ะ แน่นอนว่านะคะจำนวนก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ หัวข้อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Author นะคะ Publication Title Publisher นะคะต่างๆ แล้วก็เลือกตัวบทความที่เราสนใจคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราสามารถเลือก Cite This นะคะ เพื่อนำ reference ไปใช้อ้างอิงได้เลยค่ะ หากต้องการดาวน์โหลดคลิกที่ PDF นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ จะมีปุ่มด้านบนมุมขวานะคะ คลิกนะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ตั้งชื่อกด Save เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้บทความจากฐานข้อมูล IEEE แล้วค่ะ